ในคลิปวิดีโอของ MrBeast เรามักจะเห็นเขาใช้เงินอย่างมหาศาล และจัดหนักจัดเต็มตลอดเวลา แต่ในชีวิตจริงของเขานั้นกลับสวนทางเป็นคนละเรื่อง ชีวิตจริงของ MrBeast เขาได้อาศัยอยู่ในบ้านธรรมดาทั่วไป เหมือนกับที่หลายๆคนมี แต่ด้วยรายได้ที่เขามีนั้น เขาสามารถที่จะซื้อคฤหาสน์หลังใหญ่ และคอนโดสูงใจกลางเมืองได้สบายๆครับ สิ่งที่แพงของเขาที่มีอยู่กับตัวหนึ่งอย่างก็คือรถเทสลาของเขา ซึ่งเขาก็มีความคิดที่จะขายมันด้วยซ้ำครับ แล้วทำไม MrBeast ถึงไม่ใช้เงินซื้อทุกอย่างที่มันดีกว่านี้ ซึ่ง MrBeast ก็มองว่าสิ่งเหล่านั้น มันคือหนึ่งในกับดักของชีวิตของคนในยุคสมัยนี้เลยก็ว่าได้ ที่หลายคนวิ่งไล่ตามสิ่งของบางอย่างที่แพงมากๆ และเมื่อคุณเห็นคนอื่นมี คุณก็จะอิจฉา อยากได้ตามเป็นวัตถุนิยม มันเป็นสิ่งที่เขาไม่คิดที่จะทำตาม ถึงแม้ว่าตัวของคุณจะได้มันมา เชื่อเถอะว่าคุณก็ต้องอยากได้อะไรที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้ทำไมคุณไม่มองข้ามมันไป และทำเรื่องที่สนุกกว่านี้ในชีวิต ถึงคุณจะมีคฤหาสน์สิบล้าน และรถแลมโบกินี่ห้าคัน คุณก็ต้องคอยมากังวล ว่ามันจะเสื่อมสภาพและพังตอนไหน ซึ่งตัวของเขานั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเหล่านั้น